สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลการจับสลาก ฟุตบอลสโมสรยุโรปทั้ง 3 รายการนะครับ ตอนนี้ก็จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันจากถ้วยใหญ่ไปถ้วยเล็กแล้วกันนะครับ มาดูที่ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับ ก็จับออกมาเรียบร้อยแล้ว ในรอบนี้ทีมจาก ประเทศเดียวกันยังไม่ได้เจอกันนะครับ แล้วก็ทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มของรอบแบ่งกลุ่มก็จะเป็นทีมวาง พบกับทีมรองแชมป์กลุ่มของกลุ่มต่างๆนะครับ จับออกมาเนี่ยปรากฏว่ารอบนี้ปีนี้ถือว่ายังไม่มีคู่ที่ฮือฮาบิ๊กแมตช์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ คู่ใหญ่ๆก็ปรากฏว่าแชมป์เก่านะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องบอกว่าเจองานเบามากๆเลยนะครับ เพราะว่าจับไปเจอกับ FC โคเปนเฮเกนนะครับ ทีมจากเดนมาร์ก ซึ่งดูจาก ในโถของทีมรองแชมป์เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่อ่อนที่สุด แต่ว่าก็เป็นทีมที่เขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบแบ่งกลุ่มมาแล้วนะครับในรอบแรก แต่ว่ามาเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอของจริงแบบนี้น่าจะผ่านยากนะครับ แชมป์เก่า เรือใบสีฟ้าถือเป็นทีมที่ จับฉลากฟุตบอลถ้วยเนี่ยโชคดีตลอดเจอทีมเล็กตลอดนะครับ ปีนี้ก็น่าจะผ่านได้นะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ก็ถือว่าเจองานไม่ได้ยากมากนะครับอาร์เซนอลพบกับ FC ปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับ ก็ชั่วโมงนี้อาร์เซนอลก็ถือว่าแข็งนะ ผมว่าก็ภาษีดีกว่าปอร์โตพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็น 2 ทีมจากอังกฤษนะครับที่เข้ารอบมานะครับ ส่วนคู่อื่นบ้างนะครับ นาโปลีจากอิตาลีนะครับ พบกับบาร์เซโลนาจากสเปนนะครับ ก็ถือว่าชั่วโมงนี้บาร์ซ่าเองก็ ไม่ได้พีคมากนะ เพราะว่าผลงานในลีกเองก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 3 ก็แต้มห่างจากเรอัลมาดริดแล้วก็คีโรนาพอสมควรเลยนะครับ ปีนี้ถือว่าป้องกันแชมป์ลาลิก้ายากมาก ส่วนนาโปลีนะครับ หลังจากได้แชมป์กันโชเซเรียอาปีที่แล้ว ปีนี้ มีการเปลี่ยนโค้ชอะไรต่างๆ ผลงานไม่ดีล่าสุด ได้โค้ชใหม่วอเตอร์มาซารีนะครับ กลับมาคุมทีมอีกครั้งในรอบ 10 ปี ก็ต้องจูนกันใหม่เลยนะครับ 2 ทีมนี้ก็ถือว่า สูสีนะครับ มีโอกาสทั้งคู่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส พบกับเรอัลโซเซดัดจากสเปนนะครับ เปแอสเชก็หลังจากที่ไม่มีทั้งเนย์มาร์แล้วก็เมสซี่ก็ดูจะทีมจะอ่อนลงมาบ้าง มาเจอรอบนี้กับโซเซดัดซึ่งปีนี้ก็ผลงานใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่า ไม่ง่ายสักทีเดียวสำหรับเปแอสเชในการผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ คู่นี้อีกหนึ่งเกร็ดน่าสนใจก็คือจะมี 2 นักเตะเอเชียเจอกันนะครับ ก็คืออีคังอินของเปแอสเชแล้วก็ทาเคฟุสะคุโบะของโซเซดัด นะครับ มีโอกาสดวลกันในเกมนี้ด้วยนะครับ คู่ถัดมาอินเตอร์มิลาน นะครับจากอิตาลีเจอกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับนี่น่าจะเป็นคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์ที่สุดของรอบนี้นะครับอินเตอร์มิลานปีนี้ผลงานดีมากๆในการโชว์ซีเรียอานะครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมาทิ้งห่างด้วยมีโอกาสที่จะ คว้าแชมป์ในปีนี้นะครับผลงานนักเตะหลายคนก็ ค่อนข้างดีนะแม้จะเสีย โรเมลูลูกากูออกไปแต่ว่า เลาตาโรมาเตเนสปีนี้ผลงานดีมากนะครับรวมถึงได้มาคุสตูรามเข้ามา ในแดนหน้าด้วยนะครับก็เลยทีมผลงานดีนะครับส่วนทีมตราหมีผลงานเขาก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในลีกก็เกาะหัวตารางนะครับในบอลถ้วยเองก็ เข้ารอบลึกได้บ่อยๆนะครับอีกหนึ่งเกร็ดที่น่าสนใจก็คือเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับนอกจากจะเป็นผู้เล่นของแอตเลติโกมาดริดนะครับเคยเล่นกับทีม2รอบก็เคยย้ายจากแอตมาดริดมาอยู่อินเตอร์ด้วย นะครับในช่วงปี 97 ถึง 99 นะครับก็ครั้งนี้มาเจอ ทีมเก่าเหมือนกันนะครับคู่ถัดมา PSV Eindhoven นะครับจากเนเธอร์แลนด์พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับ PSV ปีนี้ผลงานในลีกดีนะครับ นำเป็นจ่าฝูง แบบ ค่อนข้างจะห่างเหมือนกันนะครับส่วนดอร์ทมุนด์ ผลงานในลีก ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับตอนนี้ยังไม่ติด top 4เลยแต่ว่า ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาอยู่ Group of Death แล้วสามารถจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มได้ มาเจอกับ PSV รอบนี้ก็ถือว่าชื่อชั้นยังดีกว่าสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ คู่ถัดมาลาซิโอจากอิตาลีพบกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับ โอ้โหลาซิโอ ผลงานปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับอยู่กลางตารางของอิตาลีเลย ส่วนบาเยิร์นโอ้โหปีนี้ได้ แฮร์รี่เคนเข้ามานะครับก็ผลงานเปรี้ยงปร้างนะครับก็ดูแล้วลาซิโอไม่น่ารอดนะเจอพี่เสือปีนี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายแอร์เบไลซิกจากเยอรมันเจอกับเรอัลมาดริด จากสเปนนะครับไลซิกก็เป็นทีมแกร่งจาก เยอรมันนะฮะผลงานก็ช่วงหลังเข้ารอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกได้ตลอดเลยนะครับแต่ว่ามาเจอเรอัลมาดริด ที่เป็นทีมที่ได้ถ้วยรายการนี้มากที่สุด นะครับแม้ว่า ปีนี้จะเจอผู้เล่นบาดเจ็บตลอดเวลาเลยแต่ว่า ผลงานทีมก็ยังดีนะครับ ใน ลาลิก้าก็เป็นจ่าฝูงอยู่ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าปีนี้ได้จูดเบลลิงแฮมเข้ามานะครับถือว่า คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปมากๆเลยนะครับก็ต้องลุ้นว่าพอถึงช่วงเตะเนี่ยทางด้านของ วินิซิอุสจูเนียร์ จะหายเจ็บกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับผู้เล่นของทีมนะครับนี่ก็คือ16ทีมสุดท้ายของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเตะนัดแรกเนี่ยวันที่13กับ14กุมภาพันธ์แล้วก็20กับ21กุมภาพันธ์นะครับเลก2ก็จะไปแข่งเดือนมีนาคมเลยนะครับส่วนทีมเต็งแชมป์ตอนนี้นะครับบ่อนรับพนันถูกกฎหมายยกให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังคงเป็นเต็งหนึ่ง ของรายการนี้สำหรับทีมแชมป์เก่านะครับเพราะว่าเจอทีมไม่แข็งด้วยโอกาสเข้ารอบสูงนะครับ ส่วนเต็ง2เป็นบาเยิร์นมิวนิก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่โอกาสเข้ารอบสูงเต็ง3เป็นเรอัลมาดริดจากสเปนนะครับเต็ง4เป็นอาร์เซนอลแล้วก็เต็ง5เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ นี่คือถ้วยใหญ่ของยุโรป มาดูถ้วยรองบ้างนะครับ ก็เป็นยูฟ่ายูโรปาลีก บอลยูโรปาลีกรวมถึงคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเขา จะไม่เหมือนกับแชมเปี้ยนลีกก็คือ จะมีรอบเป็นรอบเพลย์ออฟเนี่ยเตะกันก่อนที่จะเข้าสู่รอบ 16 ทีมด้วยนะครับ ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ทีมที่เป็นแชมป์ ของแต่ละกลุ่มของในยูโรปาลีกเนี่ยจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเลยนะครับ ก็จะมีเวสต์แฮม มีไบรตันนะครับกลาสโกเรนเจอร์อตาลันตาลิเวอร์พูล บียาร์เรอัลสลาเวียปรากแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ พวกนี้คือเข้ารอบไปรอเลย ส่วนทีมรองแชมป์กลุ่ม จะต้องมาเตะกับทีมอันดับ 3 ที่ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ มาเล่นในรอบเพลย์ออฟกันนะครับ ก็ปรากฏว่าจับออกมานะครับ ก็จะมีเฟเยนูร์ดนะครับ พบกับ โรม่ารองแชมป์เก่านะครับ โรม่าก็ เจองานไม่ง่ายนะครับ คู่ถัดมาเอซีมิลานจากอิตาลีนะครับ พบกับแรน จากฝรั่งเศสนะครับลองส์นะครับจากฝรั่งเศสพบกับไฟบวกจากเยอรมันนะครับยังบอยส์จากสวิตเซอร์แลนด์พบกับสปอร์ติ้งลิสบอนจากโปรตุเกส เบนฟิก้าจากโปรตุเกสพบกับตูลูสจากฝรั่งเศสนะครับบราก้าจากโปรตุเกสพบกับคาราบักจากอาเซอร์ไบจาน กาลาตาสลายจากตุรกีนะครับพบกับสปาร์ตาปรากจากเช็กนะครับแล้วก็ชัคตาร์โดเนตจากยูเครนพบกับมาร์เซยจาก ฝรั่งเศสนะครับ ก็ทีมแรกที่บอกชื่อไปนะก็จะเป็นทีมที่ตกมาจากแชมเปี้ยนลีก นะครับส่วนทีม 2 ก็คือทีมจาก ยูโรป้าที่เป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับ ก็เลกแรกเตะ 15 กุมภาพันธ์นะครับเลข 2 22 กุมภาพันธ์เตะกันจบปุ๊บก็จะมีการ จับฉลากประกบคู่กับทีมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่รออยู่ต่อไปนะครับส่วนทีมเต็งนะครับเต็งแชมป์ตอนนี้เต็ง 1 ยกให้เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นมาตรฐานระดับแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วสำหรับลิเวอร์พูลแต่ว่าปีนี้มาเล่นถ้วยเล็กนะครับเต็ง 2 เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับของซาบี้อลอนโซ ผลงานดีมากๆในบุนเดสลีกาก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับปีนี้ได้ลุ้นเลยนะครับเลเวอร์คูเซ่นแข็งมากๆเต็ง 3 เป็นเอซีมิลานนะครับ เต็ง 4 เป็นไบรตันนะครับแล้วก็เต็ง 5 เป็นโรม่านะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยเป็นเต็ง 6 นะครับทีมแชมป์คอนเฟอเรนซ์เมื่อปีที่แล้วนะครับ มาดูที่ถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้างนะครับถ้วยอันดับ 3 ถ้วยเล็กสุด นะครับก็จะเหมือนกับยูโรปาเลยนะครับก็คือทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มในรอบแบ่งกลุ่ม จะไปยืนรอในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลยนะครับก็จะมีลิว มีมัคคาบีเทลอาวิฟวิกตอเรียเพลเซนคลับบรูชแอสตันวิลล่าฟิออเรนติน่านะครับทีมรองแชมป์เก่าแล้วก็ PAOK แล้วก็เฟเนบาเช่นะครับส่วนในรอบเพลย์ออฟจับฉลากมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีทีมรองแชมป์กลุ่มของคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยไปเจอกับทีมที่ตกมาจากยูโรปาลีก ก็จะมีสตวมการ์ดจากออสเตรียเจอกับสโลวานบาติสลาวาจากสโลวาเกียนะครับเซอร์เวตจากสวิตเซอร์แลนด์เจอกับลูโดโกเลตจากบัลแกเรียนะครับยูนิองแซงจินลัวนะครับจากเบลเยียมที่ รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลนะฮะ มาเล่นเพลย์ออฟเจอกับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันนะครับ ก็เจอของยากเลย เรอัลเบติสจากสเปนพบกับดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียนะครับ โอลิมเปียกอสจากกรีซพบกับเฟเรนวารอสจากฮังการี อาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับ ทีมจากเนเธอร์แลนด์ ปีนี้ตกมาเล่นถ้วย 3 เลยนะครับ จับเจอกับโบโดกริมของนอร์เวย์นะครับ โมจากนอร์เวย์พบกับ ลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์ แล้วก็มัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอล พบกับเกนจากเบลเยียมนะครับ นี่ก็คือรอบเพลย์ออฟของ Conference League นะครับ มาดูทีมเต็งกันบ้างนะครับ รายการนี้ก็เต็งหนึ่ง เป็นแอสตันวิลล่านะครับ ทีมจากอังกฤษ ที่ตอนนี้ในลีกเองก็ได้ลุ้นแชมป์กับเขาเหมือนกันนะครับ เป็นเต็งหนึ่งของถ้วยนี้นะครับ แล้วก็ อูไนค่อนข้างเน้นมากๆนะ อูไนเอเมรี่ในรอบแบ่งกลุ่มส่งตัวจริงลงเล่นบ่อยมากนะครับ ก็ดูแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่วิลล่าเอาแน่นอนนะครับ ส่วนเต็ง2เป็นฟิออเรนติน่านะครับ ทีมรองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วแพ้เวสต์แฮม ปีนี้ก็เป็นเต็ง2นะครับ เต็ง3เป็นไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เต็ง4เป็นลีลแล้วก็เต็ง5เป็นเรอัลเบติสนะครับ สำหรับคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะเตะวันเดียวกับยูโรป้าเลยนะครับ 15 กุมภาแล้วก็ 22 กุมภานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีจับฉลากเจอกับทีมที่รออยู่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายอีก 1 ทีนะครับ นี่คือ 3 ถ้วยนะครับที่จับฉลากมาล่าสุด สำหรับฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบก็ฝาก ติดตามฝากมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ